ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วครับ ประสบโชค ก็จัดสถานที่ครับ เตรียมปิ้งย่าง คืนนี้ สาวลาวทำอะไรก็ไม่รู้ ไปจับกระต่ายมากินแล้วเว้ย <laughs> เมนูเย็นนี้อะไร นี่นี่บรรยากาศตอนบ่ายสองครับ โคตรบรรยากาศดีวันนี้
มานะลูก ปึ๊บ วาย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 ตายแล้ว
ยังไม่มีเครื่องดื่มเลยครับ เดี๋ยวค่อยไปซื้อ
อุ้ยอุ้ย
ตกมาเลย ไหนตัวอีกตัวล่ะ
ไม่รู้ไม่เห็น
มันกลัวนะ <laughs> สั่นหมดแล้ว สงสารจังเลย เรียบร้อยครับ ไปโลตัสมา นี่ครับ ได้กุ้ง ทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหมึกย่าง นี่ครับ อันนี้หมักไว้ก่อน หมึกย่าง แล้วก็ฝนก็โปรยๆเฉยเลย อย่าตกหนักนะเว้ย สาวลาวคนดังครับ เจนคนดังเหรอ เจนดังแค่ไหน
ไม่บอก
<laughs> บีบมะนาวยัง
ไม่ได้บี
วันนี้เรากินเอฟ เอฟแนวหวานหน่อยครับ อืมจะเบอร์
เพราะไม่มี
โอ้ย พี่จะทำแคมปิ้งหลังบ้าน มาดูหมูหมูย่างกุ้ง ไฟแรงมาก เอาไว้ข้างๆเลย
ตา ขึ้นค่ะ
ได้ใส่กางเกงในไหม
สอง
สีอะไร
คู่
เออคนกำลังมีความรัก ใส่กางเกงในเมื่อกี้ไปเดินโลตัสเหรอเห็นแต่กางเกงในสีชมพู กางเกงโคตรบางอะดู ดู ดูค่ะ โคตรดีเลยครับ ความจริงอะ ถ้าถ้าถ่ายทั้งวันหรือว่า เวลามีปาร์ตี้หรือว่ามีอะไร ความจริงผมอะเหนื่อยที่สุดนะ แต่ไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่า มันไม่มีใครถ่ายไง พอทีนี้ เห็นอย่างนี้ก็ผมก็นั่งกินชิวๆใช่ไหม สาวลาวเขาก็ย่างกุ้งให้เขาไม่ได้เป็นห่วงผมนะเขาหิวตัวเขาหิวเอง เก็ตแล้วเนาะ <laughs>
ทำไมกุ้งหางขาดแท้
กุ้งมันไม่สดหรอ อาจารย์ ยาวๆไปครับกี่ทุ่ม คืนนี้
แล้วแต่
สามทุ่มไหม ใครลุกก่อนโดนดีดนิ้ว
จัดไป
ฮะ ห้ามลุกหนีไปนอนก่อนแล้วบอกว่าเดี๋ยวมานะอะไรอย่างงี้นะ โอเคไหม เออสามทุ่มนะครับ ใครไปก่อนครับยกเว้นถ้าฝนตกนะ <laughs> กูไม่น่าทักเลยเดี๋ยวมันตกแล้ว บรรยากาศตอนเมื่อบ่ายยังดีๆอยู่เลย ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงกว่า อ่า แซ่บ เดี๋ยวเราจะไป ตัดใบตองครับ ตัดใบตองเอามาลองกุ้งเฮ้ยของจองกันเลย ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้เปิดกันสั่น ตอนนี้ก็มาอีก เลเวลหนึ่ง อันนี้เหรอเว้ย อืม เดี๋ยวไปล้างก่อน แกให้พี่สองตัวนะ ห้าวันนะ
ไม่ดอก
ฉันจะย่างหมึก เสียดายไม่มีไม้เสียบ ไม่งั้นจะแซ่บกว่านี้นะครับ ประสบโชคจะชอบโกยครับ
อะไรอ่ะ อันนี้ของยาย
อือหือ
โวยเกิน
โคตรอร่อยอ่ะ อ้าย ไม้ละสิบบาทครับที่ที่ตลาด แต่นี่หั่นขนาดนี้น่าจะขาดทุนหมด <laughs> สุดยอด เออก๋วยจั๊บตัวยังใหญ่อะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นแล้ว เริ่มช้าแล้วครับ
อือ อือ
จับ จับกินปลาหมึกไหมลูก
ไปนะ ไปแล้วนะ งูสวบเด้
ไหนชานมวะโอ้นู่นนู่น ชานมไม่มาแล้ว
อันนี้มันมีแค่นี้เหรอ
ชานม มันมาแล้ว มาเร็วมาไว้ลูก
โอ๊ย
เร็ว มาเร็ว เองนี่ชีวิตเองสันโดษมากเลยนะ ฮะ ชีวิตสันโดษโอ้ยังยังไม่เข้าโกงยังไม่ให้เข้าไปไปวิ่งเล่นก่อนลูก ไม่เอาไม่เอาไม่หนี ไปหาพี่ก๋วยจั๊บปะ ไปไหมไปหาไหม ฮะ
อียะ
ฮะอยากนอนเต็นท์เหรอ
ท้าทายอ่ะ ท้าทายอ่ะ
เขาอยากนอนเต็นท์หรือเปล่า
เอาลูก
เออนั่นมันไม่กินผักชี
กิน
มันมาสองตัวเลยเหรอ ฮะลูกจะนอนเต็นท์เหรอ
บอกแล้วว่ามันกิน
นอนเต็นท์ไหมลูก เออ ถ้าทางจะหิวแล้ว นะถ้ามันมาใกล้อย่างเงี้ย <laughs> ไม่กัดสายไฟเด้อ หิวแล้วเหรอลูกอ่ะพ่อพาเข้านอนปะ
ไม่ต้องเข้าดอกปล่อยเลย
อ๋อค่อยเข้าพร้อมกันเนาะ แล้วลูกเนาะ นอนในเต็นท์ไหมนั่น